TikTok เนี่ยตัวดีน้องไบร์ท การขายของออนไลน์ นี่ช่องทางสำคัญเลยนะ ไปเลย มันมีประเด็นนอกจากภาคเอกชนอย่างที่เขาบอกว่าขณะนี้นะสามสมาคมเอกชนนะ
กกร.ค่ะ
หอการค้าไทย
สอท
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยเขามีความเป็นห่วง
ค่ะ
อ่านดูแล้วก็ได้เมื่อสักครู่เร็วไปสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือตอนนี้ขอให้เร่งรัดสกัดหมายถึงขอร้องกับภาครัฐเร่งสกัดสินค้าจีนเข้ามาตีตลาดนี่เราต้องมาพูดวันตรุษจีนด้วยเรื่องนี้เหรอเนี่ย
คือสินค้าจีนตอนนี้ทะลักเข้าไทยนะคะหอการค้าเขาบอกเพราะว่า
อันนี้หอการค้าบอกเราไม่ได้บอกนะ
หอการค้าเป็นคนบอกค่ะว่าสินค้าจีนทะลักเข้ามาในประเทศไทยเพราะต้นทุนต่ำกว่า
อืม
แล้วแน่นอนว่าถ้าปล่อยให้เกิดกรณีนี้ต่อไปต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นการซ้ำเติม เอส เอ็ม อี ไทยค่ะ
อืม
การที่สินค้าจีนเข้ามาทำการตลาดในไทยเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยสร้างความกังวลต่อผู้ประกอบการไทยนะคะโดยคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกร.ก็ประกอบไปด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมธนาคารไทยเนี่ยประเมินผลกระทบคือผลกระทบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในไทยเท่านั้น
แต่
มันไปกระทบตลาดภายในของอาเซียนและมันจะทำให้สินค้าไทยที่ต้องส่งออกไปอาเซียนในเก้าประเทศเนี่ยค่ะมันจะมีปัญหาตามไปด้วยนะคะ
อย่าใช้คำว่าจะ
มีแล้ว
ได้มีไปแล้ว
ปีหกหกมูลค่า หกหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าก็คือติดลบ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
และ
เป็นการกลับมาติดลบครั้งแรกในรอบสามปีนับตั้งแต่ปีหกสามที่เริ่มวิกฤตโควิดอะค่ะไทยส่งออกไปอาเซียนติดลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
กกร.สามสถาบันเอกชนเขากังวลปัญหาสินค้าราคาถูกที่เข้ามาทุ่มตลาดในไทยอันนี้เขาไปกังวลด้วย
มีสินค้าออนไลน์รวมไปถึงการเข้ามาใช้ประโยชน์จาก Free Trade Zone ค่ะเพื่อขายสินค้าในประเทศ
รวมถึง
ลักลอบนำสินค้าเข้ามาผ่านด่านศุลกากรด้วยการสำแดงข้อมูลเท็จเพื่อจะได้เลี่ยงภาษี
นั่นก็แปลว่าหนึ่งออนไลน์
ค่ะ
สองการอาศัย Free Trade Zone เขตปลอดภาษีเนี่ยน้องไบรท์และสุดท้ายลักลอบนำเข้าผ่านด่านศุลกากรโดยการสำแดงข้อมูลเท็จเพื่อเลี่ยงภาษี นอกจากนั้นสามสมาคมเอกชนของไทยเขาบอกสินค้าราคาถูกรวมถึงไอ้ที่ไม่มีมาตรฐานด้วย
มันก็จะทะลักเข้ามาตลาดในประเทศมัน
แล้วมันมีผลกระทบกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยนะ
ซึ่ง เอส เอ็ม อี ไทยเราเนี่ยไม่สามารถจะแข่งขันด้านต้นทุนกับเขาได้
ข้อเสนอข้อที่หนึ่งของสามสมาคม
ทบทวนกรณีข้อยกเว้นการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต สำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับผู้ประกอบการไทย
ค่ะ
ข้อที่สอง
ทบทวนนโยบายและเงื่อนไขในการใช้สิทธิประโยชน์ใน Free Trade Zone
อืม
และข้อที่สามก็คือให้ออกมาตรการปกป้องผู้ประกอบการในประเทศอย่างเช่น
ข้อที่สี่อ่าเช่นเช่น
อย่างเช่นต้องนำมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดและการอุดหนุนตลาดเนี่ยมาบังคับใช้ค่ะ
ข้อที่สี่คือเพิ่มความเข้มงวดการตรวจจับสินค้าที่นำเข้าผ่านด่านศุลกากรและข้อที่ห้า
ให้เร่งออกมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่ามอก.ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
คุณสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยบอกว่ายังไง
บอกเป็นห่วงมากนะคะกกร.เป็นห่วงแล้วก็กังวลด้วยกับสินค้าจีนที่ราคาถูกแล้วมาทุ่มตลาดอยู่ในไทยแล้วก็ในตลาดอาเซียนเพราะแน่นอนจะเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
คือต้องยอมรับว่าจีนเขาเป็นโรงงานของโลกเลยนะ
เขาพร้อมมากทั้งวัตถุดิบทั้ง supply chain เวลาผลิตสินค้าดังนั้นต้นทุนของเขาอะค่ะต้นทุนการผลิตมันก็เลยต่ำทำให้สินค้าของเขาที่ผลิตออกมาเนี่ยมันถูกประกอบกับการค้าขายในสมัยใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้
ต่ำ
อีคอมเมิร์ซ ในการซื้อขายสินค้าใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยิ่งถูกกว่าของไทยเนี่ยมันเข้ามาขายอยู่ในประเทศไทยมากขึ้น
อืม
สินค้าจีนมีแต้มต่อสินค้าไทยสู้ยาก
แล้วก็เป็นกังวลว่าบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยพวกเครื่องไฟฟ้าราคาถูกเนี่ย
อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล
คุณสนั่นว่านะ
เพราะว่าอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือสินค้าหลายตัวก็ไม่ได้รับการรับรองจากสมอ.สำนักงานมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมแต่ว่าราคาถูกๆเลยอะค่ะแล้วบางตัวก็ย้อมแมวมาขายซึ่งมันจะไม่ปลอดภัยกับผู้บริโภคและเจ้าหน้าที่ก็ยังมีกำลังไม่เพียงพอที่จะไปเข้มงวดกัน
อืม คุณภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พูดถึงประเด็นกกรกังวลตรงนี้ว่ายังไงน้องไบรท์
เขาบอกว่า
คือ
อยากให้ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยเวลาจะซื้อสินค้าค่ะทั้งอุปโภคบริโภคอ่ะให้คำนึงถึงคุณภาพเพราะว่าสินค้าจีนถูกก็จริงแต่มันจะมีปัญหาเรื่องคุณภาพและท่านก็ยกตัวอย่างกางเกงช้างของจีนมาขายอยู่ในไทยของไทยมีคุณภาพดีกว่าแข็งแรงทนทานมากกว่าก็คือหนึ่ง
อืม อันนี้คือเป็นการขอความร่วมมือ
ผู้บริโภคคนไทยให้เลือกคุณภาพของสินค้า
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกตัวของจีนเขาจะมีคุณภาพต่ำนะ
ใช่บางตัวเขาก็ดีใช่ไหมคะ
อ้าวมันต้องยอมรับเขาผลิตได้ต้นทุนถูกไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
คือ มันไม่พอหรอกถ้ามาดูเรื่องคุณภาพคนก็อยากได้ของถูก
อืม
และคุณภาพพอประมาณ
ค่ะ
เอาใครจะปฏิเสธสินค้าจีนที่มีคุณภาพก็มีนะ
ค่ะ
แล้วต้นทุนก็ถูกกว่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาคุณพรทำว่ายังไงต่อ
อันนั้นข้อที่หนึ่งผู้บริโภคข้อที่สองคือทางกระทรวงพาณิชย์เองอะค่ะจะประสานความร่วมมือกับกรมศุลกากรป้องกันและควบคุมการนำเข้าสินค้าผ่านแดน
อืม
ให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเข้มงวดไม่ให้ลักลอบนำเข้ารวมไปถึงสินค้าเกษตรด้วย
อ่ะ รองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณนภินทรศรีสรพางค์ว่ายังไงน้องไบรท์
สินค้าจีนที่เข้าสู่เมืองไทยในเวลานี้ค่ะมาจากกฎระเบียบต่างๆที่สร้างขึ้นอย่างเช่นเรื่องของภาษีเป็นศูนย์ภาษีเป็นศูนย์มันมาจากการมันมาจากข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน
อืม
ทำให้สินค้าทะลักเข้ามามากการนำเข้าสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการนำเข้ามาแบบเป็นตู้ค่ะ
ส่วนสินค้าที่ขายผ่านอีคอมเมิร์ซออนไลน์
เติบโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางวันเนี่ยเห็นว่าเป็นล้านชิ้น
ต่อวัน
ค่ะแต่การนำเข้าผ่านเขตปลอดภาษีอากรเนี่ยยังไม่มากนัก
เห็นว่าตอนนี้มีคณะทำงานที่ดูแลอยู่เหรอ
มีผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นประธานคณะทำงานค่ะในส่วนของการค้าระหว่างไทยอาเซียนแล้วก็จีน
อืม
กำลังศึกษาอยู่ค่ะว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่ขายผ่านเขตการค้าเสรี
อืม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างสรุปข้อมูล
อ่ะท่านผู้ชม นี่ทำไปทำมาก็เกิดประเด็นอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยน้องไบร์ทคือ มันต้องยอมรับความจริงอะ
ค่ะ
ว่าสินค้าเขาต้นทุนถูก
อืม
แล้วสามารถจะส่งเข้ามาถึงเมืองไทยทั้งที่มีค่าขนส่งยังถูกกว่าของไทยเลย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคุณภาพอาจจะต่ำกว่าจริง แต่ในราคาเท่ากันนะน้องไบร์ท
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มันจะปฏิเสธยังไง
อืม
ขณะเดียวกัน มันก็มีประเด็นซึ่งอันนี้แปลกใจ มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างประเด็นที่ประธานกรรมาธิการเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ บอกเลยเนี่ยน้องไบร์ทคือ สรรพากรของไทยเนี่ย เก็บผู้ที่ค้าขายผู้ประกอบการในไทยเนี่ยเป็นแวตตั้งแต่บาทแรกเลย
ใช่
แต่กรณีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศผ่านออนไลน์ ถ้าต่ำกว่า พันห้าร้อย ไม่ต้องจ่ายแวตหรือภาษีมูลค่าเพิ่ม
จะถูก เออจะได้รับการยกเว้นภาษีอะค่ะ
อ่าคือกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลนะเอาชัดๆเลยน้องไบร์ท
สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการค่ะประธานประธาน
กรรมาธิการได้รับการร้องเรียนจากภาคเอกชนถึงผลกระทบทั้งหนึ่งแพลตฟอร์มดิจิทัลผู้ประกอบการต่อผู้ประกอบการไทย และสอง ช่องว่างการเก็บเก็บภาษีของแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยไล่เรียงเอาเรื่องออนไลน์ก่อนน้องไบร์ท ปกติ การดำเนินธุรกิจที่มีรายได้ในประเทศไทยจำเป็นต้องมีการจ่ายภาษีให้ภาครัฐ แต่ธุรกิจแพลตฟอร์มออนไลน์ส่วนมาก
มีต้นกำเนิดจากต่างประเทศค่ะ
หลายธุรกรรมการเงิน
ถูกส่งไปต่างประเทศดังนั้นรายได้ไม่ได้ถูกบันทึกในไทยจึงไม่เกิดกระบวนการจัดเก็บภาษีในประเทศ
นั่นก็แปลว่าทุกอย่างเขาไม่ได้ผ่านวงจรที่จะให้บันทึกในไทยเลย
ค่ะ
เงินมันก็ไปเลย ไม่ได้ถูกบันทึกไม่เกิดกระบวนการจัดเก็บภาษี ขณะเดียวกันแล้วต่างประเทศเขาเป็นยังไง
การจัดเก็บภาษีจากผู้ให้บริการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยที่ต่างประเทศเขาจัดเก็บได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
อืม
ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับบริการอิเล็กทรอนิกส์ที่ชื่อว่า วี เอ ที for Electronic Service เนี่ยค่ะ
อืม
ปัญหาที่กรรมาธิการได้สอบถามแต่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนก็คือปัจจุบันน่ะมีกระบวนการที่เพียงพอในการให้บริษัทภาคเอกชนขึ้นทะเบียนกับภาครัฐแล้วหรือยังรวมไปถึงรายได้ที่นำส่งให้รัฐนะคะมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยครบถ้วนแล้วภาครัฐตรวจสอบได้หรือไม่
คือตอนนี้แม้กระทั่งธุรกรรมการเงินมันก็ยิงตรงไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
น้องไบรท์
อืม
คือ ไปได้หมดเลย
แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะจัดเก็บจากแพลตฟอร์มออนไลน์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะถ้าฟังจากคุณสิทธิพลเนี่ย
เออ
แต่บ้านเรานี่แหละค่ะ
และการเติบโตของการขายของผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ยังส่งผลต่อการนำเข้าของสินค้าต่างประเทศที่ได้รับสิทธิประโยชน์เหนือกว่าสินค้าของผู้ประกอบการคนไทย
โดยเฉพาะอย่างที่บอกไปการได้รับยกเว้นภาษีสำหรับสินค้านำเข้าที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือยกเว้นภาษีถ้านำเข้าและต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ในขณะที่ผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยค่ะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่บาทแรกเลย
อืม วันที่สั่งสินค้าออนไลน์เนี่ยมันทำง่ายๆด้วยนะ
แล้วก็ส่งได้ทันทีส่งได้เร็วด้วยค่ะทีนี้ผู้ประกอบการไทยนอกจากจะแข่งขันยากต้นทุนสูงแล้วยังเผชิญกับภาษีที่ไม่เป็นธรรม
และที่ร้ายที่สุด
มีสินค้าจากหลายประเทศเข้ามาตั้งเป็นคลังสินค้าอยู่ในประเทศไทยเลย
อืม
คืออาศัยช่องว่างทางกฎหมายทำให้ยิ่งส่งสินค้าจากต่างประเทศจากคลังสินค้าที่เรียกว่า Free Trade Store เนี่ยมาถึงบ้านเรือนประชาชนได้ง่ายขึ้น
กรรมาธิการต้องการหาแนวทางกำกับสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเท่าทัน โดยระบุยิ่งวันผ่านไปผู้ประกอบการไทยแข่งขันได้ลำบากโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเงินทุกบาทที่คนไทยช้อปปิ้งออนไลน์
จะไหลไปอยู่ต่างประเทศทั้งหมดค่ะ
และ
กระทบต่อการจ้างงานต่อการลงทุนในประเทศ
แล้วก็ขอให้หน่วยงานเร่งไปหาแนวทางกลับมานำเสนอโดยเฉพาะมาตรการที่ชัดเจนก็คือเรื่องสินค้าออนไลน์ที่มูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยน้องไบรท์
เวลานำเข้าจากต่างประเทศนะคะจะทำกันยังไงดีที่ทำให้สินค้าไทยไม่เผชิญความเสียเปรียบจากช่องว่างทางภาษี
อ้าว นี่เมื่อวานนี้มีโอกาสคุยกับแม่ค้าประตูน้ำคนหนึ่งนะ
ขายเสื้อผ้า
ถูกต้องน้องไบร์ทเล่าสิ คือ
ค่ะ
โรงงานจีนเขาเร็วมาก
ถ้าเกิดอยากจะได้แบบไหนเนี่ยเพียงแค่ถ่ายรูปเท่านั้นนะคะแชะไปส่งให้เขาเขาผลิตออกมาได้เลยอย่างรวดเร็ว
อืม ราคาถูก
อย่างรวดเร็วราคาถูกด้วยต้นทุนถูก
ส่งมาขาย
ใช่ค่ะ